เปรี้ยวเค็ม ใส่ปลาร้านะ ใส่ปลาร้าเป็นตอนนะ ผงสองฝักใส่ไปเลย อร่อย ถูกใจ เดี๋ยวใส่เส้นให้ดู คเร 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 อร่อย ถูกใจ เดี๋ยวใส่เส้นให้ดู อันนี้จะตำแบบเมียงเมียง มะขาม สองฝักใส่ไปเลย มะขาม ใส่ดีปลีหนึ่งดอก ครกก็นิดน้อยนะ มินิคัมเบิล <laughs> ดู ใส่ปลาร้านะ ใส่ปลาร้าเป็นตอนนะ นิดหน่อย มะนาวมีไหมอ่ะ อร่อย ถูกใจ เดี๋ยวใส่เส้นให้ดู ดูสีสัน น้ำตาลทราย 3 ช้อน น้ำตาลทราย 3 ช้อน เปรี้ยวเค็ม ผง น่าทานยั่วๆ ไปแล้วนะจ๊ะ อร่อยแซ่บเวอร์วัง อร่อยถูกใจ เดี๋ยวใส่เส้นให้ดู ใส่ดีปลีหนึ่งดอก ดูสีสัน ผง พามาตำมะละกอนะจ๊ะ ใส่พริกลงไป ตำโรด ใส่ปลาร้านะ ใส่ปลาร้าเป็นตอนนะ ผง ใส่เส้นลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆ ใส่เส้นลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆ ดูสีสัน น่าทานยั่วๆ ไปแล้วนะจ๊ะ อร่อยแซ่บเวอร์วัง มะขาม อันนี้จะตำแบบเนียงเนียง เปรี้ยวเค็ม เสร็จละ ตำส้มตำมะขามอ่อน ตำ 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 อุ้ย น้ำตาลทราย 3 ช้อน อันนี้จะตำแบบเนียงเนียง อร่อย ถูกใจ เดี๋ยวใส่เส้นให้ดู ใส่ปลาร้านะ ใส่ปลาร้าเป็นตอนนะ สองฝักใส่ไปเลย อุ้ย สองฝักใส่ไปเลย
ถ้วยขวด
พามาตำมะละกอนะจ๊ะ ใส่พริกลงไป ตำโรด อุ้ย ดูสีสัน คุณสุวิทย์ใส่มะนาวไหม
ตามใจท่านผู้ชม ง่ายแต่บ่
น้ำปลาสองฝักใส่ไปเลย น่าทานยั่วๆ ไปแล้วนะจ๊ะ อร่อยแซ่บเวอร์วัง ดูสีสัน ใส่ปลาร้านะ ใส่ปลาร้าเป็นตอนนะ